อยู่ปะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ผมเจอพ่อแล้ว
เฮ้ย อะไรวะนะ
พ่อ
โอ้ลุงกินใหญ่เลยทุกคน
เวียนในเพอร์เท
โอ้หิวมากเลยครับทุกคน
เวียนประเทศนะเพื่อ
ปุยนะเพื่อนนะเอาน้ำให้พ่อ
ดูแลพ่อดีมากนะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะตักนะครับ ก็วันนี้พวกเราทั้ง5คนก็ได้มารวมตัวอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้น้องมอสเนี่ยมีความตั้งใจจะเอากับข้าวที่เขาทำเป็นครั้งแรกนะเอาให้พ่อกินนะ ก็นี่เป็นกับข้าวที่น้องมอสทำนะครับผม ใช่ก็จะมีผัดอะไรนะจินาผัด
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะครับแล้วก็ฟักทองผัดเผ็ด
ใช่แล้วก็มีฟักทองผัดเผ็ดหมูนะ
ไข่หมู
ก็กับข้าวครั้งแรกเนี่ยกับข้าวเนี่ยน้องมอสเนี่ยเป็นคนทำ ก็คือจินดาสอนน้องมอสปรุงกับข้าวนะ
ครับ
ปรุงกับข้าวแล้วก็ทำกับข้าวทุกๆอย่างเลยนะ ใช่ก็น้องมอสก็พอทำกับข้าวเสร็จก็นึกถึงพ่อนะเห็นพ่อเนี่ยอยู่ในป่ากินแต่ของดิบมานานนะ
ใช่
น้องมอสเองก็เลยอยากเอามาให้พ่อกินดูบ้างนะใช่พอน้องมอสกินแล้วนึกถึงพ่อขึ้นมา
ใช่ครับผม
ใช่ ก็ ไม่มีอะไรทุกคนก็ไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง5คนด้วยนะครับทุกคน ก็โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราเอากับข้าวเนี่ยไปให้พ่อน้องมอสกินเลยดีกว่า
ไปครับผม
ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอพ่อน้องมอสหรือเปล่านะ
ใช่ครับผมไป
ไปเข้าไปดีกว่า
ไปเลยทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่บึงแล้วนะ
ไปเลยทุกคน น้องมอสก็นำหน้าไปนะ
ใช่ มีเสียงอึ่งเลยนะทุกคน เสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียดนะ เดินกันนี้ที่สิบหลัก
มาสำรวจ แถวบึงน้ำว่าพ่อน้องหมออยู่ที่ไหนนะครับก็เราจะเอาข้าวมาให้กินนะ นี่นะน้องหมอเดินอยู่นะ
ตอนทุกคนเราจะขอเสียบสายชาร์จก่อนนะ ไฟฉายเริ่มจะไม่สว่างแล้ว โอเค พี่ดาวพลาไหมน้องมอสใส่ใช่ป่ะ
ก็เพื่อนอยู่นะเมื่อกี้เดินมา
โอเค เอาพลายน้องมอสใส่นะ
แกล้งผมนะทุกคน
น้องมอสจะดูความรักอะไรเนี่ย
จับแล้วครับน้องหมอจับหน้าขมับนะทุกคน
เหมือนละ ระวังงูเลยนะ ระวังงูนะเพราะที่นี่มีงูด้วยนะ
มีงูด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยงูเกาเงา
มีกอง
เงาผม
ไม่ใช่ ไม่ต้องอ่ะ
สอง น้ำเยอะมากเลย
น้ำเต็มเลยนะ ฝนตกหนักนะ
เยอะจัดเลย เฮ้ยอะไร
ผมก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลนะทุกคน
รู้เบ้ดูเดี๋ยววันนั้นมาเจอพ่อน้องกินนี่เหรอ
กินห้อยเลยนะทุกคน
น้องกินปลานะที่เราพี่ตักอะ
น้องกินไปแถวนั้นน่ะ
ดีวิชาหัว
เด็กมันหนัง
แต่ชีวิตว่าเต็มบ่อเลยนะทุกคน เดินระวังนะ
โอ้ย
เดินน้ำ
เออระวัง
เสียสละก็ได้
พ่อน้องอยู่ในป่ากินแต่กบเขียนเดียวนะ
ฮะ
น้ำขึ้นเลยฝั่งเนี้ย
น้ำแล้วทุกคน ต้องค่อยๆพัก น้ำเกี่ยวนะทุกคน
คุณพ่อเป็นคนเดียวนะ
เฮ้ยน้ำขุ่นนะทุกคน
โอ้แต่ว่าหอยเยอะนะ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมน้ำ
ตรงนั้นเป็นมิตรแล้ว
ใครก็
โอ้
หอยเพียบเลยนะทุกคน
หอยอ่ะ
เราตรงนี้ด้วย
หอยเชอรี่นะ
แล้วก็นี่
พูดใครก็
ลำเลย
แล้วใครแม่ผู้บื้อ แล้วใครแม่
เดี๋ยวแค่นะ
ระวังนะพวกระวังนะ
เรื่อง
ทำไมอะไรขึ้นอะไรข้างนะโอ้โห
ใช่
มา
ใช่ก็คือ เราไป
เดี๋ยวให้น้องมอสนำทางนะทุกคน
เออตรงนี้ โอ้น้ำจะเต็มนี้แล้วด้วย
วันนั้นเราเจอพ่อของน้องหมออยู่ตรงนี้นะเขาปามาเอาแล้วมันปลาเป็นปลาปะ
ใช่ ไม่ แต่ต้องอ้อมทางนี้
ปลาใส่เรา
นี่ไง
จะเกิด
มันเนื้อ
ไปแล้วเจ๊
ใช่นะครับใช้ทางที่
ทางอยู่นี่
ฮะ
ลำบาก
นี่ก็ไปได้นี่หว่า
เอาไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ใช่ทางนี้
ไม่คือ
นั่นไปได้ไหมนะต้องเดินลุยน้ำไป
ไม่ได้ก็ต้องหา
ว่าถ้าต้องทำน้องว่าให้ไปทางไหนว่า
ไม่ได้นะทุกคน
ดีไปตัวกัน
ตรงนี้ใช่ไหมนี่เหรอ
ดีเด้อดีเด้อดีเด้อ
คอนเทนต์กันเลย
ดูตัวนี้นะ น้องบอกให้ไปนี่อ่ะ ใช่ไหม ดูได้เลยนะ ดูสิจะว่าไง
เลย
อ๋อ
เขาแล้วเป็นอะไรเลยค่ะนะ
น้ำ
น้องบอกว่าที่นี่เนี่ยปลาสวยนะครับ ปลาเยอะ ไม่น้องบอก
ลุง
ว่าปลาเยอะ
ต้องลุยน้ำนะทุกคน
ลุง
ที่
ผมก็จะ
พวกนั้นคือมาโทรอ่ะ
แหวกน้ำนะทุกคนผมจะไม่ลุยน้ำ
เดี๋ยวไปนี้
เบสน้ำน้ำน้ำนี่น้ำเบสน้ำ
ถึงน้ำมันจะคมขนาดไหนแต่ก็ ทะลุผ่านเนื้อผมไม่ได้ครับทุกคน
เดี๋ยว
แล้วผมมาใส่ดีนะ
ลุง เขา
มาไม่ก็มาที่ร้านย่าลงเต็มไปเลยเจ๊
ก็
ย่าขึ้นใหญ่มาก
น้ำก็ ไหลเรียบร้อย น้ำไหลดีมาก
ป่านั้นดีเลย
ไหมเจอลุงเขาเหรอเบ้
ฮะ
จะเจอลุงเขาปะเนี่ย
อะไรนะ
จะเจอลุงเขาปะ
ไม่เจอดิ อะไรพี่จ๊ะอะไรพี่จ๊ะ
มันนั่นอะไรแบบนี้ที่เสีย
อะไร
ข้างใน
แต่พี่อาจจะพลาดก็ได้
เจออะไร
ใช่ไหม
คืออะไร
บับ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 ข้างในโตนี่เนี่ย
ไป เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ลุง โจ
เป็นตัวอะไรก็
นี่ไงพระ
พ่อมาลองพูดตัวสบาย เสีย
โอ้ยเดี๋ยวก็มาข้อ
สองมา
อุ้ย
เรา
น้องมอสนั่นที่ไหนครับ
โหจะล้มแล้วทุกคน
น้ำเยอะขึ้นมากเลยนะพี่บอก
ปลาไม่ไปดูนะ
ต้องเรา ตามดูนะ
แต่มัน
อ่า
มาที่นะจับปลายากนะ
เรา ทำเหมือนดีกว่า
ไม่แต่เราแค่ไม่เชื่อ
ต้องระวังด้วยระวังเรื่อง ไม่ดีนะ มืดละ
จริงๆเรากล่าวว่าจะมาไม่มืดนะ แต่ว่าเรากล่าวระยะ
เส้นทางระยะนี้ก็ไกลอยู่นะ
เราจะ เรากล่าวระยะที่เจอ ระยะไม่เจอ
ตอนนี้น่าจะทุ่ม
ความทุ่มนะจะ โอ้เห็ดออกแล้ว
ให้เลยนั่นนะ เป็นเห็ดมา
ถ้าเธอคนไม่ซื้อหวานเจี๊ยบนะ
อารมณ์จ้อ อะไรจ๊ะ
สะดุดล้ม
จะรู้เปล่า ระวังระวัง
เนี่ย หนามเกี่ยว
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในป่ะ
ไปดูเลย
โอ้ คนในกล้องผมก็ชัดแล้วนะ บางทีเนี่ยมันไปโฟกัสมั่วนะ
อ๋อเหรอ เมื่อกี้เราก็จะเราดูที่บึงก็ไม่มีนะน้ำขึ้นสูงมากเลย
ใช่เราดูที่บึงแล้วเราไม่เจอ
น้ำสูงมากแล้ว
เจอแต่ห้อยนะ
ใช่มีแต่หอยน้ำเยอะขึ้นมากเลยทุกคน
พอลองเจอ พอลองอยู่อ่ะเบ้ อยู่ปะ อะไรนะ
น้ำเจอเขาแล้ว
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
รักคนดี
แต่ว่ามี
แล้วมี
เรามายากก็เอาเอา
ไม่มียา
เอาเอ
เขาหิวนะ ปลาก็จับไม่ได้เลยพ่อเขาบอก น้ำขึ้น
เมื่อกี้บอกว่าปลาจับไม่ได้นะ
ใช่มันที่กินอะไรเลย
นี่ถ้าเราไม่มาจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เขานอนหมดสติเลยนะ
ดีนะ ดีนะมอสนะอยู่เขาอยาก
เพื่อน เราแก่นะเพื่อนนะ
มอสอยู่เขานึกถึงพ่อเขาอยากเอากับข้าวให้พ่อเขานะ
เดี๋ยวเราจะให้ ใช่เดี๋ยวเราจะให้น้องมอสน่าทำให้พ่อเขานะ เดี๋ยวลุงเขาน่าทำร้ายเราอีก เพราะเรามากับพี่ตั๊กรอบที่แล้วโดนทำร้ายนะพี่ตั๊ก
อืม
ใช่เหรอ
อืม
มันดูห่างๆดีกว่านะ
อืม
นั่นแรกก็เผยได้ใช่ไหม ยูโรเนี่ย
ก้มดูนะทุกคนโอ้โหกล้องไม่ชัดเลย
โห
แล้วเรียกจะคุย ที่ไหนเพื่ออ๋อที่นอที่นอ
โหลุงกินใหญ่นะ
ที่นอ
อืม
มอสอันนี้ดู
โอ้
พี่เผื่อเอาอยู่เนอะเอาน้องอยู่เผื่อ บอกน้องเขาว่า ดีนะน้องเขาเอากับข้าวให้พ่อกินนะ
อืม
โอ้ลุงกินใหญ่เลยทุกคน
เวนเพอร์เท
โอ้หิวมากเลยครับทุกคน
เวียนประเทศนะเพื่อ
เวยประเทศนะเอาน้ำให้พ่อ
ดูแลพ่อดีมากนะ
โหกินใหญ่เลย
หิวนะ คือเราให้กินข้าวเขากินนะเพราะเขาจับปลาในบึงไม่ได้เลยเขาบอกเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้เขาเหมือนเขาอะนะ
ให้เจ้าที่ก่อนนะ
เมื่อกี้ก่อนเขาทุกคนเจอป่ะเมื่อกี้ก่อนเขากินน้ำเขาให้เจ้าที่เจ้าทางกินเลยนะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นกฎของป่าไม่รู้นะเขาอยู่ในป่านานอ่ะ
น่าใช่นะผมเห็นคนอื่นเขาก็ทำแบบนี้นะ
ลุงกินใหญ่ดูดิ
นี่แหละ
เอาเออ
หิว
กดเอา
เอา
มันเถอะเว้ยไม่มีช้อนเหรอ
เขาไม่ใช้ช้อนนะ
เขาไม่
เขา
ใช้ช้อน
ใช้ช้อน
ไม่ใช้
ไม่ถนัด
เขาไม่ใช้
ใช้ช้อนไม่ถนัดเลย
มันมีช้อนทุกคนเขาไม่ใช้นะ
เขาไม่ใช้
หลังจากนั้นเพออุ้ยใหญ่จะตายนั่นเลย
น้องมอนเนี่ยถามว่าอร่อยหรือเปล่านะเขาเป็นคนทำเองนะแต่ว่าพ่อบอกอร่อยมาก
เขาบอกเขาทำเองนะ ใช่ใช่
เมื่อกี้พ่อบอกว่าเขาจับอะไรไม่ได้นะน้ำมันขึ้น
อืม
อืม
จับกินคิดกินคิดกันไม่ได้นะเขาจับไม่ได้เลย
ใช่
ผมก็ไปก็เลี่ยงไม่ได้ทุกคน ผมบอกไม่รู้เรื่องต้องให้คนอื่นไปให้นะทุก
โห
แต่มาเรามารอบเนี้ยพ่อเขานี่นะ
ใช่เพราะมีน้องมอสด้วยไง
พ่อเขา มีน้องมอสมาด้วยนะ
น้องมอสมาด้วยใช่
คือรอบล่าสุดที่ผมมากับเบสสองคนอ่ะ
ไม่มีน้องมอส
มีน้องมอสด้วยคือ พ่อเขาเนี่ยมันดุร้ายมากนะตอนกำลังกินปลาอยู่เลย
ใช่
ตักเมื่อเขากินอิ่มแล้ว ข้าวน่าจะหมดแล้วนะกินไวมากเลย
ดูเขาไม่ชอบกินวะ
เขาชอบกินหมดดู
เมื่อไหร่
เขากินไวมากเลยหิว
โห โอ้ เข้าไปเลย
พวกนั้นน้ำมาเออ ลูกที่เด้อ คิดถึงนะ หิวก็หิวคิดถึงก็คิดถึงลูก
ใช่ไหมแต่ก็ต้องกินเอ้ยกินข้าวแต่ก็ต้องกินของหวาน
เขากินได้ไหมนะเขาเปิดไหมปะเขาเปิดได้อยู่ไหม
เปิดได้
เปิดได้เปิดได้ก็เหมือนคนนี่แหละพี่ตา
ตอนเช้านะเหมือนคน
ยังคุมสติอยู่นะ
ปกตินะ
ใช่ตอนนี้สติแล้วดีเอาทุกคนเขาเล่นให้นะ เหมือนของก่อนเขาจะกินนะเขาเท
ให้เจ้าที่นะทุกคนให้เจ้าที่เจ้าทาง
เหมือนเขาหิวเลยนะ เหมือนเขาหิวมากเลยนะ
ใช่
ใช่ เขาก็นอนหมดสติอยู่อะเบ๊
ผมจะอยู่ในแต่ในป่าในดงนะ
แอบน้ำมูกหมดบ้านเลย
ยะทาง ยะทางก็โล ขว เขาว่า เขาว่านะเพื่อน เขาว่านะเพื่อน
สุดท้ายแล้วก็จะกลับยัง
ก็พูดคุยกับพ่อก่อนดูพูดคุยกับพ่อกับใครในเพลแล้วค่ะ
เอาจอมเปิ้ลลีโอเฮีย
เจ้ามันพอมาดูด้านเหนือเจ้าจองยัว
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาไม่กลับไปอยู่นะ
เมื่อกี้น้องมอสเนี่ยถามว่าพ่อจะไปอยู่กับผมไหมเมื่อกี้ แต่พ่อบอกไม่ไปนะเขาอยู่ที่ป่านี่แหละ เมื่อกี้ถาม ไม่รู้ว่าเรา
ฮะ
ถามว่าที่อยู่อยู่ไหน
ถามดิตา
มันโจไกนะโอ้โหแล้วมันโจโอ้ยเกลือแหละ
โอ้คลิกเลยไกโอ้น้องคลิกเลยล่ะโอ้มันเล็กเลย
อ๋อเขาบอกเขาอยู่ในป่านะ
อ๋อ
แต่
คำ
อ๋อเยอะสิอ๋อมันน้องหรอ
นี่คือเราคุยตอนที่เขายังมีสติอยู่ทุกคนคือผมถามเขาว่าบ้านเขาอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่ในป่านี่แหละเขาอาศัยอยู่ในป่านะเขาก็จับพวกปลาอะไรกินนะ
กินดิบเลยนะ
ใช่กินดิบๆเลยจับพวกปลาพวกกบอะไรกินนะ
อืม
เมื่อกี้ผมถามมันตอนนี้คือเขายังมีสติอยู่ไง
ใช่
ผมก็เลยถามเขา
น้องใจอยู่อ่ะ
มันจะ
น่าสนใจ
ทาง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 หมดกันทาง ทาง ทาง
อ้าวทำไม
โอ้ยเยอะเลยทาง
อ๋อเขาไล่เราให้รีบกลับ
เขาบอกเดี๋ยว
เจ้าอยู่พวกน้องมอน้องเจ้าอยู่บ่ เบอร์นั่นแหละ
เบอร์แหละ
ถามไหม
เบอร์แหละ
ว่ามาโอ้ยได้มาเอ๊ะ โอ้เลยไกแล้วของน้องโอ้มาโอ้มามันเล็กเลยเหรอไกโอ้มันเล็กเลยเหรอ
เขาบอกว่า
นะ
พี่ตั๊ก
เขาบอกเขานี่นะเขาไม่อยากเขาเมื่อกี้เขาไม่ให้เราอยู่นานมากเกินไปนะ
กลัวมันจะดึกนะ
ใช่เมื่อกี้
ดึกไม่พอเดี๋ยวของจะเข้าแล้วเขาบอก
ใช่ ที่เขาไม่อยากเราเขาไม่อยากไปอยู่กับเราคือเขาไม่เหตุผลของเขานะ
อยู่อายุไว้อยู่ไว้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เขามีเหตุผลของเราคือเขาไม่อยากอยู่กับเรา
พวกกันไทย
เขากลัวคุมสติไม่ได้ไง
คุมสติเขาไม่อยู่นะ
ใช่ ไม่เขา
ถ้าดึกไปอ่ะ
คุมสติไม่ได้นะ
เขายึดไล่นะ
แล้วว่าเราที่เราท้องดำไม่ของเขา
ไปดึกเกินนี่
มันจะจ่ายดูมันจะ
ดึกเกินไป
ตอนนี้เราผมจะ
ไปพี่ตาเดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่า
อ้าวไม่ใช่เป็นไรวะ
ไม่ใช่ดับเหรอ
เออไปใช้ดับด้วยเลย
ไปเร็วๆ
เดี๋ยวของเขาตัว
เมื่อกี้นะพอน้องมอสบอกนะครับว่าให้เราเนี่ยรีบกลับนะ
ไปใช้ดับด้วยเลย
เพราะเดี๋ยวเขาจะคุมสติตัวเองไม่ได้นะถ้าดึกกว่านี้
อืม แต่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะลุงเขาก็ถือว่ากินกับข้าวที่น้องมอทำมาให้นะ
ใช่
น้องมอพ่อน้องมอก็บอกว่าอร่อยนะ
ไปที่รถ
แต่ว่าอาจจะไม่รู้ดิ เขาบอกเขาชอบกินก็จริงแต่เหมือนเขายังคุมสติตัวเองไม่ได้นะ
เดินทางกลับไปที่บ้าน
ไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนนะก่อนที่พ่อน้องมอสเนี่ยจะคุมสติตัวเองไม่ได้นะ
มันดึกจริงมันจะสิ่งอยู่แล้วของจะเข้าตัวใช่ไหม
เพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยผมมาที่ตักสองคนนะ
ค่อนข้างดึกนะเบ้ลองมาที่แล้วรอบที่แล้วอะ
ใช่เขาเอาปลาเนี่ยโยนใส่เรานะ
ใช่เหมือนเขาคุมสติตัวเองไม่ได้เหมือนแต่ว่าวันเนี้ยเรามาไม่ดึกมากเหมือนว่าเขายังมีสติอยู่ไง
เราอีกอย่างเรามากับน้องมอสไง
ใช่
โอ้โหดูดิกบเขียดร้องเยอะมาก
แต่รอบที่แล้วคือเรามาดึกแล้วเหมือนเขาคุมสติไม่ได้อะ แล้วเขากำลังกินปลาอยู่ว่าเขาโยนปลาใส่เราเลยนะ
เราเดิน
ดู
เดี๋ยวบอกดูหัว เรียกอยู่เป็นเทป
ไปปะ
โอ้ เรามองอย่าได้ดู ยังเล่นสีเท้านะมันจะกลับบ้าน
เหนื่อยดูว่ามันทำเบอร์แทนเลยเฮีย
ฮะ
ก็ต้องหนีหนามเหมือนเดิมอะ
ผมถามน้องเขาว่าอยากให้น้องอะ
อันนี้งูใช่ไหม เนี่ย
เออแกกูด้วย
ชัดเจ๋วเลยนะทุกคนดูนะ
นี่นะดื้อ
เบลจับ
แมว
ไปไม่กันด้วยเดี๋ยวมันจะดึงให้ของเขาตัวทำร้ายเราอีกปะ
มา
มา
ไป
ไปถึงเอาเข้ากัน
เร็วเร็ว เร็วไป
ไปใช่ก็ดับเท่เลยตอนนี้
เฮ้ย
มันก็เด้ง
เร็วเร็ว
มีหน้าไหม
อะไรวะพี่จ๊ะ
ไม่รู้วะ อะไรอยู่ในน้ำวะ ไม่ค่อยดีทุกคน ก็โอเคทุกคน
มือนะ
ไปแล้ว อย่าระวัง
ไปเร็วไปเร็ว
เท้ากู
ดับเร็ว
ไปเลย เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อยู่ในบึงอะเบ้
ใช่มันคือดื้อจริงมัน
ตัวอะไรอยู่ในบึง ไป
ไป เดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่านะทุกคน
กลับดีกว่า ใช่
ก็โอเคทุกคน